Your death won't come easily.
วิดีโอตอนนี้ The Moof จะมาสรุปข้อมูลเกี่ยวกับ Sekiro Shadow Die Twice ให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบกันนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าข้อมูลในตอนนี้อาจจะมีไม่เยอะ แต่ทั้งหมดที่จะนำเสนอนั้นมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ เอาละครับไปชมกันดีกว่าว่าเกมใหม่ของ From Software นั้นมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง
So you're awake.
ประเด็นแรกและประเด็นสำคัญที่สุดที่ผมอยากจะบอกกล่าวกับคุณผู้ชมเลยก็คือ เกมภาคนี้จะเป็นเกม Action Adventure มากกว่าที่จะเป็น Action อาร์ พี จี แบบ Dark Souls หรือ Bloodborne ในความหมายที่ชัดเจนที่สุดก็คือ มันจะไม่มีระบบ stat และ skill ให้อัพเป็นคลาสต่างๆนะครับ ฉะนั้นก็แปลว่าผู้เล่นจะเล่นเป็นตัวละครตัวเดียวกัน โอเคเลยครับ มันก็จะมี skill ให้อัพแน่ๆ แต่จะเป็นเหมือนภาคบังคับให้เราเลือก มากกว่าที่จะแยกเป็นสายอย่างชัดเจนอย่าง Dark Souls ที่จะมีสายอัศวิน สายเวท Miracle สายเวท Magic เป็นต้น
Worth.
ประเด็นที่สองก็คือคุณฮิเดทากะมิยาสกิให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า นี่ไม่ใช่เกมที่จะเป็นบทสรุปของ Souls Series หรือว่า Bloodborne แต่ว่าเป็นเกมที่สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด และก็จะเป็นเกมที่มี character และก็มีเอกลักษณ์ในแบบของตัวเอง แน่นอนนะครับผมเชื่อว่าอาจจะมีแฟนพันธุ์แท้ของค่ายนี้ผิดหวังไปบ้าง ทว่าความท้าทายและความยากก็ยังจะคงมีเหมือนเดิม เรื่องต่อมาก็คือทีมงาน GameSpot ได้สัมภาษณ์ผู้พัฒนาเอาไว้ในงาน อี ทรี ที่ผ่านมาว่า เกมนี้จะมีระบบ multiplayer หรือเปล่านะครับ ซึ่งผู้พัฒนาเขาก็ให้คำตอบกับเราว่า Sekiro ถูกพัฒนาโดยมีเป้าหมายให้เป็นเกม single player เท่านั้น นั่นก็แปลว่าจะไม่มีการ พี วี พี ไม่มีการ Co-op หรือว่าการ Invade ไปป่วนผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ เหมือนที่เราเคยทำใน Dark Souls และก็ Bloodborne ฉะนั้นเกมก็จะมีความ challenge มากๆสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ ที่จะต้องเจอกับบอสยากๆ และก็ผ่านเกมสองเกมก่อนหน้านี้มาด้วยการช่วยเหลือของผู้เล่นคนอื่น แต่สำหรับผมที่เล่นเกมแบบนี้คนเดียวอยู่แล้วนะครับ ประเด็นนี้ผมก็เลยไม่ค่อยเป็นกังวลสักเท่าไหร่ นอกจากนี้จากประสบการณ์ไป พี วี พี กับชาวบ้านมานะครับ ด้วยความที่เน็ตเรามัน ping เยอะนะ ต่อให้เล่นเก่งก็แพ้อยู่ดี ฉะนั้นดีแล้วครับที่เล่นคนเดียว นอกจากนั้นแล้วการที่เกมไม่ได้เป็นรูปแบบของ อาร์ พี จี Element ตามที่ผมได้บอกไปก็ทำให้ระบบคลาสสิกหลายๆอย่างมันน่าจะหายไปด้วย เช่นระบบ bonfire นะครับ ระบบฟาร์มของ อัพเลเวล หรือจะเป็นการเปิดประตูหมอกเพื่อเข้าห้องบอสก็นับได้ว่าเป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆของค่าย From Software แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ต้องยอมรับในการเปลี่ยนแปลงของ Sekiro ครับ โดยผมกลับมองว่ามันน่าตื่นเต้นมากๆว่าเขาจะเข็นไอเดียอะไรเจ๋งๆใหม่ๆมาให้เราได้สัมผัสในเกมตัวใหม่เกมนี้บ้าง ต่อไปจะเป็นข้อสังเกตที่เห็นได้ชัดมากๆของ Sekiro นะครับ นั่นก็คือแขนซ้ายของตัวเอกของเราที่ถ้าดูดีๆ มันเหมือนจะเป็นแขนที่ไม่มีหนังหุ้มกระดูกเลยด้วยซ้ำ ทว่าแขนข้างนี้เราเชื่อว่ามันสามารถอัปเกรดได้ และการเพิ่มพลังจะนำไปสู่การปลดล็อก skill และก็อาวุธใหม่ๆต่างๆ ที่แขนจะได้พลังเหล่านั้นมาครับ เริ่มต้นก็จะเป็นดาบคาตานะ อัพต่อไปก็อาจจะเป็นขวานที่สามารถ break armor หรือจะเป็นถือคบไฟในการเผาศัตรู รวมทั้งร่มเหล็กที่สามารถกันการโจมตีจากระยะไกล และแม้แต่การ parry เพื่อเปิดโอกาสในการทำ counter attack ฉะนั้นแขนข้างซ้ายข้างนี้ผมเชื่อว่ามันจะมีบทบาทมากๆ ทั้งใน part เนื้อเรื่องและก็รูปแบบของ gameplay ใหม่ๆครับ เอาจริงๆดูมาถึงตอนนี้มันก็ทำให้ผมคิดถึงเกมเทนชูเหมือนกันนะ ทีนี้พอพูดถึงเทนชูมันก็เลยต้องขยายความให้คุณผู้ชมนะครับว่ามันเหมือนยังไง ประเด็นก็คือ grappling hook นี่แหละครับที่ From Software ไม่ได้ทำมันลงไปใน Dark Souls แล้วก็ Bloodborne ซึ่งถ้าคุณผู้ชมได้เล่นเกมทั้งสองเกมมาก่อนจะทราบดีว่า เราไม่มีโอกาสที่จะกระโดดขึ้นไปบนหลังคาปีนต้นไม้ หรือว่าไต่เขาอะไรใดๆเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นการต่อสู้บนพื้นราบ และก็การกลิ้งหลบซะมากกว่า อย่างมากก็แค่การกระโดดข้ามไปอีกฝั่งเท่านั้นทว่า Sekiro ได้เปลี่ยนแปลง mechanic นี้ไปโดยสิ้นเชิง จากการที่มันมี grappling hook ที่ทำให้เราสามารถปีนขึ้นไปยังที่สูงๆได้ ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นมิติใหม่ของ From Software มากๆครับ นอกจากนั้นแล้วเรายังได้เห็นการลอบเร้น ซุ่มโจมตีแอบย่องเข้าไป หรือว่าจะเป็นการกระโดดโจมตีจากที่สูงที่มีแน่ๆ โดยองค์ประกอบเหล่านี้จึงทำให้เราสัมผัสได้ว่า Sekiro นั้นมีความเป็นนินจา มีความชิโนบิสูงมากๆเลยนะครับ เรื่องต่อมาก็คือเหตุการณ์ในเรื่องน่าจะอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันห้าร้อย ของประเทศญี่ปุ่น โดยตัวเอกจะถูกโจมตีด้วยกลุ่มซามูไรกลุ่มหนึ่ง และก็เพื่อปกป้องใครบางคนก็ทำให้เขาต้องสูญเสียแขนซ้ายไปในระหว่างการต่อสู้ ทว่าเขาก็ได้รับการช่วยเหลือให้กลับมาต่อสู้ได้อีกครั้ง ซึ่งการผจญภัยก็ได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ตอนนั้น ประเด็นนอกจากเนื้อเรื่องแล้วนะครับ การได้เดินทางไปในประเทศญี่ปุ่นในช่วงนั้นด้วยฝีมือการพัฒนาของ From Software ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็เพราะว่าเราเชื่อว่า map จะมีความเชื่อมโยงกันอย่างแน่นอน ซึ่งขนาดของ map จะใหญ่มากน้อยขนาดไหนก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ เรื่องต่อมาก็มาจากชื่อเกมที่บอกว่า Die Twice หรือว่าการตายได้สองครั้ง ใน trailer เราจะเห็นแล้วว่าตัวเอกจะถูกฆ่าลงไปครั้งหนึ่ง ทว่าไม่นานเขาจะกลับมาฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่อีกครั้งเพื่อสู้ต่อ ประเด็นตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นที่ถกเถียงกันพอสมควรนะครับว่าเกมนี้มันจะง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับ โดยเฉพาะเกมเมอร์สาย hardcore ผมเชื่อว่าพวกเขาคงไม่โอเคแน่ๆ ถามว่าทำไมผมยกตัวอย่างเช่น ปกติแล้วบอสใน Dark Souls ถ้าเราตายก็คือจบนะครับ ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ ทว่าการฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้อีกครั้งในระหว่างสู้บอสเลยในแบบไม่ต้องเริ่มใหม่ มันจะทำลายเสน่ห์ตรงนี้ไปหรือเปล่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณสู้บอสไปจนเลือดของบอสเหลือไม่ถึงครึ่งหลอดแล้วคุณตาย แต่เซคิโร่นั้นลุกขึ้นมาสู้ใหม่ได้อีกครั้งก็แปลว่าคุณจะมาแบบเลือดเต็มนะครับเพื่อสู้กับบอสที่มีเลือดเหลือแค่ครึ่งเดียว ซึ่งประเด็นนี้คงต้องรอรายละเอียดที่มากกว่านี้ เราจึงพอจะบอกได้ว่ามันจะออกมาแบบไหนโดยสำหรับผมผมมองว่ามันมีสองแง่นะครับ นั่นก็คือถ้าเขาตั้งใจทำให้ง่าย เพื่อเพิ่มฐานแฟนก็ได้นะครับ คือ Dark Souls กับ Bloodborne เนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันเป็นเกมเฉพาะกลุ่มจริงๆ ฉะนั้นการที่ทำให้เกมมันง่ายขึ้น ก็เพื่อให้ได้ฐานแฟนมากขึ้นก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่น่าสนใจครับ เอาเลยครับ รายละเอียดเบื้องต้นของ Sekiro Shadow Die Twice ก็คงจะมีประมาณนี้ คุณผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไง และก็อยากให้เกมนี้ออกมาในรูปแบบไหนกันบ้างก็คอมเมนต์ไว้นะครับ สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของ The Moof นะครับผมรบกวนแชร์วิดีโอของเราให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมด้วยครับ วิดีโอนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ The Moof สนับสนุนโดย Layah ยู วี Escape Sunscreen และ Layah Whitening Serum ที่มีส่วนผสมจากสารสกัดที่ได้รับรางวัล Cosmetic อาร์ แอนด์ ดี Award สองพันสิบสี่ การันตีเรื่องความปลอดภัยจากมาตรฐาน อย. และ จี เอ็ม พี ครับ ที่สำคัญผลิตภัณฑ์ของ Layah ได้รับการยืนยันจากผู้ใช้แล้วว่าเห็นผลใน สี่ สัปดาห์ และอ่อนโยนกับผิวแพ้ง่าย ฉะนั้นคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ช่องทาง Line แอด Layah และเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ สอง สี่ สอง สอง นะครับ